เรามีการถ่ายทอดนะครับผ่านทาง Facebook ผ่านทาง YouTube และตอนนี้ไลฟ์สดสน,นะครับเซสชั่นจะมีทั้งบนเว็กกีนแห่งนี้จะมีทั้งการนำเสนอผลิตภัณฑ์ทั้งหมดภาพรวมและรารการตรลาดที่จะเกิดขึ้นรวมทั้งพรีเซนเตอร์ของ n e w c o ร a o ่าคอสด้วยนะครับและหลังจากนี้ครับ เราจะมุ่งทุกคนออกไปที่ลานด้านหน้าของเซ็นทรัลโบว์เพื่อไปทดสอบสมรรถนะของนิวโกล่าออสอันนี้ด้วยย้ำพร้อมกับเทรนเตอร์ของเราเพราะว่าวันนี้อยู่กันยาวตื่นตาตื่นใจทั้งที่ลานดีเปินอย่างนี้ที่เซ็นทรัลโบว์นะครับเป็นการเตือนตรงนี้ทางเมืองพักแรกเลยแล้วก็ออกไปทดสอบด้านหน้าซึ่งเป็นลานกว้างเลยทีเดียวนะครับทำให้เราได้เห็นสมรรถนะที่เหนือระดับไปขั้นหนึ่งของนิวโกล่าออสสันนียนะครับ ขออนุญาตนะครับแนะนําผู้บริหารของเรานะครับที่เดินทางมาร่วมงานกันอย่างพิเพียงกันนะครับท่านแรกครับคุณกฤชสารสินประธานคณะกรรมการบริษัทเซอร์รามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดก็ได้อยู่อันที่สองครับมิสเตอร์นริอากิยามาจิตตะครับกรรมการผู้การใหญ่อันดับสามครับคุณธนทรศูนย์ทองวันนะครับผู้ช่วยบริหารกรรมการผู้การใหญ่และผู้ช่วยบริหารประธานคณะกรรมการครับ อันที่สี่ครับคุณสุภกรรัตนวัฒลาหานะครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดครับท่านงายกฤษกรภูริดมบงครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการบริหารและในช่วงแรกนะครับท่านสุดท้ายคุณสมคิดประดิษฐ์ดำจรชัยนะครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการบริหารครับเอาล่ะผมเชื่อว่าทุกท่านกำลังตั้งตารอคอยนะครับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในครั้งนี้อย่าง เป็นที่แล้วนะครับเพราะว่ารอคอยกันมาสักระยะหนึ่งบนออนไลน์เตรียมมาพร้อมดีๆนะครับโอกาสนี้ครับผมเรียนเชิญมิสเตอร์โนริอากิยามาชิตานะครับได้ขึ้นมากล่าวต้อนรับท่านผู้เขียนที่ท่านรบถึงขัการเปิดตัวนิวโกลาฟคอสสองรอบในวันนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับในไอวายมิสเตอร์โนริอากิยามาชิตะ President of เบย์เตอร์พอร์เตอร์ไทยแลนด์คอมเมนต์เลเวอเรจทีเก็บบอกว่าเวิร์มัสปิดการโอเวอร์ดิ้งเซนส์ออฟ s ิวโกลาฟคอ It is my pleasure to meet all of you at the new Press Conference. Firstly, I would like to take this opportunity to thank all of you for your support last year. Last year, the time market industry faced a lot of difficulty and challenges. total market declined by 9% especially the big which A lot of tiny manufacturers newly enter the market and to their market share from new million. Together with, we we will increase from $1 to 10. Under this for Toyota, a lot of models, such as Camry,

gained more than 40% market share, which was highest since 2008. Finally, we, Toyota, game 34.3% market share, which is highest since 2015, and even higher than 2018 by 4.3%. Again, thank you very much for your continued support. And also, I will have such high cautions for plastic toilet To have carbon neutrality, electrification will be required and the will be important technology. But we will continue our multiple passwords well. because we believe multiple technology options will be required considering the customer's diversity and 私たちは、インフラスレス、ローン、エラーリー。私たちは、私たちの経験を持っているときに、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 私たちの経験を持っているときに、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 私たち は、最低ので、最低の競は、最低ので、最低の競技は、最低の競技は、最低の競技は、最低の競イは、ン低の競技は、最低リ競技は、最低の競技は、ン低の競技は、最低の競技は、最低の競ラスティのハイは、リ低の競技は、最低の競技は、最低の競イは、最低の競技は、最低の競技 なたドはス SUV SUV ラ70%。

ดนก็ Smile, ีตอตอร์สไลของนี้คร oh ับโอ้โหเปลี่นตาเปล่นใจเลยแ้สู่ยี้ผมแอบรู้้านด่ด้านหลังอยากเห็นโชวหน้ามันจริงๆนะฮเโอ้โหเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดจริงๆนะครับใครที่ชอบเอสูวแบบนี้นะฮะนี่คือทันที่ น่าสนใจในปีส5 6 7จริงๆเอาล่ะเห็นโฉมหน้าแบบนี้แล้วเห็นหน้าพ้า,าตาขออน,นุญาตเดินดูรอบรถนิดนึงแล้วกันนะโอ้สวยๆสวยๆส,สวยเลยฮนะนี่คือโฉมใหม่ที่ประบปรุงดีไซน์ม,มาทำให้เรารู้สึกตื่นตาตื่นใจแล้วเทาานี้ฟังก์ชั่หลักรายละเอียดของคันคันนี้จะถูกตาถูกใจและถูกใจคนขับมากแค่ไหนคนที่จะให้มา เกี่ยสื่อชนกันะนะครับก็วันนี้เดี๋ผมจะมาเล่าเรื่องรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ะนะครับก็เปิครั้งแรกของโลกที่ประเทศไทยนะครับในปี2563นะครับในระดับ C segment SUV นะครับเรามีดีไซน์ที่โดดเด่นนะครับภายในในรถออกแบบให้มีความว่ามีประโยชน์ในเรื่องของผู้ที่จอดสอยม่ว่าจะเป็นช่องว่างในสีสันหรือว่าพื้นที่เก็บสัมภาระใขนาดใหญ่นะครับ สั้าและไม่ใส่ในการขับขี่จากว้างและขับขีได้สะดวกสบายนะครับในเรื่องของสมรรถนะนะครับเรามาพร้อมกับเครืนต์เบนซินไฮริดนะครับ1.8ลิตรเครื่องเบนซินนะครับแห้ตาเลกที่ตอสนองได้ย่างนใจนะครับพอมกับฐานเควื่องยนที่กว้างนะครับทายก้รเทคโนึ่งที่สองทำให้การขับขี่สะดวกในรุ่นม และจะคงไว้เป็นความมั่นใจนะครับทำให้ตอบโจทย์ความต้องการลูกค้าได้หลายจุดทางนี้นะครับเราก็ยังไม่ได้หยุดตั้งนาตรวจรถครับเพื่อให้สามารถจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับโบรัชรถนะครับในรุ่นปัจจุงใหม่โฉนดี้นะครับมีการดีไซน์ยกระดับนะครับปรับปรุงอุปกรณ์ทอาไว้ความสะดวกยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยในขณะเดียวกันนะครับก็ยังคงรักษาจุดเด่นของตัวรถ ด้าปนประสิทธิภาพากกของการขับขี่และความประหยัดทุกวัเนเขาไว้นะครับเพื่อให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของพวกเราครอบครัวรุ่นใหม่ครับสำหรับแผ่นนอกนะครับได้มีการปรับดีไซน์ภายใต้คอนเซ็ปต์นะครับเออร์เบิร์นพรีเมียมนะครับเข้ากับไลฟ์สไตล์ของการใช้ชีวิตในเมืองในจุดกระดาษเป็นความพิเศษมากขึ้นไปทางด้านหน้านะครับที่เป็น L E D โ p เ o j เ c อร์นะครับแบบ L E D crystal light headlamp นะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านหน้าแบบเปมิเชียลนะครับดูดูหลาแล้วก็เพื่อนเพื่อนสามารถถ่ายราคากัน,านมา,นนาได้เลยนะครับเป็นหกันด้านหน้านะครับดีไซน์แบบเบาดีแต่เน็ตชแนลนะครับทำให้บนลูกนนวารันสบายสูงนะครับเป็นส่วนตัอร่อยนะครับเป็นสีทูโทนนะครับแล้วก็ปลายท้ายในการับดีไซน์ไปนะครับด้านภายในนะครับก็เราปรับเปลนนี่ยนให้ดูดีแม่มากขึ้นนะครับ สีเรามีสองสีเป็นแบบสีโคนนี่คือสิ่งที่โคลอราคอสปรับไปนะครับสีดำก็คือสีดาร์โรสนะครับให้ความรู้สึกหรูหราและหระดับนะครับรวมไปถึงโดยความสะดวกครบครันนะครับโดยเฉพาะเจ้าตัวหลักฐานนะครับเป็นเฟรมเลยสะออร์บิทโนะนะครับขนาดใหญ่นะครับทำให้ท่านได้มองใหม่ใหม่ในการเดินทางนะครับพร้อมกับม่านบางแบดที่เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ครับระบบตัวเบรกอัตโนมัติเอาต้องเบรกโคนะครับเขาใช้เบรกมูดไฟฟ้า EPM นะครับมากว่าแบบดิจิตอลระานัีพต้องรงจอแสดงผลในที่การนีครับด้วขนาดใหญ่ถึง12 3นิ้วนะครับเราปรับการแสดงเราทายราคากันมาเล่นๆได้ครับขึ้นเสียงนะครับเป็นหน้าจอระบบสัมผัสขนาด1.1นิ้วนะครับแบบ HD นะครับให้ภาพคมชัดนะครับพร้อมรองรับนะครับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay นะครับ Android Auto แบบไร้สายดครับ แน่นอนทั้องค์กรชัดแต่สายก็มีจุดมจุใจก็ทันทีด้วยนะครับด้านความปลอดภัยนะครับรุ่นไฮบริดทุกรุ่นนะครับเราติดตั้งระบบเซฟตี้เซนต์นะครับหรือระบบเซฟตี้เซนต์ที่มาพร้อมกับ D R C C หรือเรียกว่า Dynamic Radar Cruise Control นะครับเป็นแบบ All Speed นะครับก็คือเพ่อที่จะสต็อปเป็นโหลดเตืลดความเร็วจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับแล้วก็เล่นกลับสู่ระดับที่ตั้งไว้นะครับเพื่อลดถึงหน้าเครื่องตกวงไปนะครับก็มองรอบคันแบบ วีเอ็นนะครับนาราบีดวิวมอนิเตอร์ให้ภาพที่คมชัดนะครับมาพร้อมกับระบบพีเคนะครับ Parking Support Brake ช่วยเตือนขณนะจอดรถพร้อมกับช่วยเบรกโดยอัตโนมัติทำให้การจอดรถของท่านเนี่ยง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับระบบเตือนมุมอับสายตาวีเอ็นะครับแล้วก็ระบบช่วยเตือนขณะถอยหลังเรีย cross traffic กันเลยนะครับให้เป็นตุวกรองปัญหาในทุกรุ่นย่อยนะครับส่วนด้านสมาร์ คณะในการขับขี่นะครับด้วยเครื่องยนต์เบนซิน0.8ลิตรและเครื่องย,ย,ยนต์ไทเป0.8ลิตรนะครับลัที่มังไม่ดีเพียงที่ของการใช้งานอ,อัตราการเบรคหนักมันสุดขึ้นที่23.3กิโลเมตรต่อลิตรนะครับจุดได้คือเราปล่อยคาร์บอนเพียง98กรัมนะครับต่อกิโลเมตรในยุโรปไทเปนะครับสำหรับโค้ชแซกโตถังนะครับก็ชงอ่านถูกแม่นบนตัวถังของตัวถังจีนจีนะครับด้วยการขับขี่ปลอดภัยเพื่อนโยนน้ำหนักใจนะครับ ในรุ่นใหม่นะครับเรมีวดเยื้องที่เป็นทั้งหมด4ลวยอยนะครับเป็นรวมถึงเจียสปอร์ตนะคอับมีสีภายนอกทั้งหมด5สีพร้อมกับสีที็นัใหม่ที่อยา่ที่แน่นอนครัสีนี้เก็นสีน้องใหม่นี่คือสีน้องใหม่นะครับผมคิดว่าผมก็รู้สึกว่าโครงการน้ตอบโจทย์ในระดับความหนูระดับให้กับครอบครัวแล้วก็ค้ารอราคาครับรอราคาะสมการใหมผสาน เป็น่กระทบราคาได้ดีไหมโอนเงิสูงไม่ตก้าบนถงล้าต่อหรืที่ไม่เห็นะครับโอ้โตอนแรกเราดูภายนอกแล้วก็ว้าวแล้วรับภายในที่ครบพันที่ฟังก์ชันซึ่งเป็การใช้งานสไตล์ครอบครัวถูกอกถูกใจอย่างแน่นอนนะครับและไม่ใช่แค่ครอบครัวที่อยู่ในเมืองนะครับครอบครัวคันนี้ยังสามารถออกไปหาประสบการณ์ด้านนอกได้อย่างอิสระเพราะว่าฟังก์ชันที่มีนั้นตอบโจทย์ในเรื่องของความปลอดภัยการประหยัดด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างสะดวกสบายนะครับ รู้รายละเอียดของคันนี้ไปเรียบร้อยยูกราฟรอสราคาและเท้ารไรในปีนี้นี่แหละครับคือสิ่งที่พี่น้องสื่อมวลชนและทุกคนตั้นตารอคอยเช่นเดียวกันนะฮะว่าภาพลักษณ์แบบนี้สมรรถนะแบบนี้ราคาจะตอบโจทย์ถูกใจเราไามละคาจะว้าวไหมว้าวโอกาสนี้ครับเป็นเชิญร้องโครงการใหญ่โดยเฉทาะตัวได้มอเตอร์สประเทศไทยจำกัดนะครับคุณสุนกรรัตนวราหะมาตอบโจทย์ครับด้วย สบายๆก็มีข่าวดีกับเราแน่นอนนะครับสวัสดีครับแขกรับเชิญทุกท่านเปิดราคาเลยดีไหมครับโอเคครับก่อนที่จะแนะนำกลยุทธ์ทางการตลาดของโกลาฟของใหม่แบบนี้ครับขอบคุณการต้อนรับที่ดีจากลูกค้าทุกท่านนะครับนับเราตั้งแต่เราเปิดตัวโกลาต่อสเป็นครั้งแรกในประเทศเอาเอา โอเคของบอกเพนะราคาไม่ให้เส okay. ียเงินก็ต้องขอบคุณนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้การต้อนรับโคลาทร์2ปีที่เปิดตัวได้ดีอันน่ารอดงารจนถึงปัจจุบันนี้นะครับโกลาทร์มียอดผลิตสะสมในประเทศไทยนะครับควนึ่แขนห้าหนึ่งหนึ่งสนันนะครับแล้วก็เป็นยอดผลิตกอขายในประเทศประมาณครึ่งหนึ่งเจ็ดหน่ของพันแล้วก็ประมาณแปดหนึ่ง ผลิตเพื่อสออ่องออกใน24ประเทศนะครับนอกจากนอกจากนี้แล้วนะครับโพรราส์ Cross ยังเป็นรุ่นที่ประสบความสำเร็จในเชิงยอดขายทั่วโลกนะครับโดยแต่งตั้ในยอดขายสะสม1,406,000คันด้วยความเชื่อมั่นของลูกค้านะครับแล้วก็ในคุณภาพของผลิตภัณฑ์รวมถึงบริการหลังการขายเนี่ยทำให้โพราครอสมียอดขายเป็นลำเข็งในตลาด s ีบูดีเป็น, SUV, ปน3ปีอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั 25, ้งแต่ป 25, ี2563จนถึงปี2565โดยในปีที่ผ่านมานะครับเราได้มีการแนะนำน้องเล็กนะครับยาริสคอสในรุ่นเอสวีของเรานะครับที่ต่องออกไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ทำให้ึุงคนกลุ่มนี้นะครับมีความเต็มที่ในการใช้ชีวิตในทุกด้านนะครับและในปีนี้เองวันนี้นะครับะะโบราคอสจะเป็นผลตภัณฑที่สามารถตอบรูปแบบการใช้ชีวิตของกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ที่หลากหลายขึ้นนะครับซึ่งเป็นผู้บริหารเป็นครอบครัวองรุ่นใหม่ที่เรามั่นใจว่าผู้ลูกค้าคนนี้ต้องการความสมดุลการพัฒนาต่อยอดจากรุ่งเดินนะครับให้บริการของเรามีแยบ,บมากขึ้นในหลายๆด้านตามที่คุณกนร์ได้ดอยฝากถึงนวครับทั้งหมดนี้ผมขออนุญาตโชว์จุดเด่นของโทลราร,รอสใหม่อีกสามมุมน,นะครับดีไซน์ใหม่นะครับที่เด่นดู่ะครับ รนะครับในไทยดียร์ในตู้บายครับนอกจากนี้นะครับเพื่อให้ทุกท่านได้เป็นเจ้าของรถโครวาเก้นใหม่ได้อย่างง่ายๆคุ้มค่าสะดวกสบายนะครับและมั่นใจนะครับเราได้เตรียมแพค่เกจการใช้งานที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเบี้ยพิเศษในช่วงแนะนำ้อมประการแฟชั่นเอ็นดีเอสวายดีครับรวมถึงแน่นอนที่สุดนะครับก็เส่วนพิเศษสำหรับลูกค้าปััจจุบนารศึกษาสบายนะครับและประหยัดค่าใช้จ่ายกับเทคโนโลยี ด้านก,นรการประกันภยัยการรักษาและการสานาน่งสมคะแนนเรื่อสิทธิพิเศษมากมายนะครับหรือจะเลือกการใช้รถนะครับในรูปแบบใหม่ก็คือการใช้รบริการคิดต่อมี่เราใช้เลยไม่ต้องซื้อแล้วก็ในส่วนคอนเซ็ปต์ของการสื่อสารของโกลาฟใหม่นะครับระรจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของผู้บริหารและคนรุ่นใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยคอนเซ็ปต์คอาคลีนตัวไลฟ์ต่อทุกฟันของชีวิตโดยเราได้มีมิเตอร์นะครับ เวรานคอสที่ใช้เวลาว่าในการท,าทรำกิจกรรมสัมมนาการสหรับการสื่อสารนะครับเราก็จะครอบที่แน่นอนนะครับคือสื่อช่องทางนะครับโทรทัศน์ยูบอรน,นะครับใต้โฆษณาต่มภาระาโซเชียลมีเดียนะครับเพื่อให้เขา้ากลุ่มเข้าหมายได้ทุกที่ทงังนอกจากนี้นะครับเราเองได้เตรียมกิจกรรมที่จะเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้สัมผัสและทดลองผัดโรร้านคอสใหม่ทั่วประเทศนะครับ เริ่มจากเชื้อตัวแห่งนี้นะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ถึงวันที่เถึงวันที่สิบแปดลุ้นราคาครับเพื่อนๆแล้วก็ที่เท่าไรนะครับวันเสาร์นี้นะครับวันที่10บถึงวันที่สิบแปดริ่มต้นไปแล้วก็ในส่วนของช่วงดูผู้แพน่ใหม่เท่าไรทั่วประเทศเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ส6ถึงส8บริ่ต้นไปในส่วนของเป้าหมายการขายนะครับเราได้วางเป้าหมายของโคโิดารอสต์ใหม่ไว้ที่หนึ่งันห้าร้อยพัต่อเดือนนะครับแล้วก็จะเริ่มส่งมอบได้ตั้งแต่วันที่9นะครับหรือวนนนี้้ตไป ดัำดำถัดไปนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านนะครับขอแจ้งราคาของโพรราครอสใหม่ทั้ง4ี่รุ่นนะครับแล้วคราไา้มีการปรับดีไซน์ใหม่นะครับของแอคเกชนอุปกรณ์อุปกรณ์ต่างๆนะครับมาอย่างครบคันทุ่นย่อยเพื่อให้พุที่สื่อมวลชนนะครับได้เข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมขอเปรียบเทียบราคารุ่นเดิมนะครับซึ่งราคาเดิมเป็นอย่นี้นะครับที่เห็นปรากฏบนหน้าจอ ราคารุนเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนราคาดิมล่าราคาเด้วยฟีเจอร์ที่ให้มามากมายขนาดนี้นะครับด้วยเกิดากเซฟที่เซฟเนี่ยทุกย่อยคิดว่าเป็นเท่าไหร่ดีครับเพิ่มเท่าไหร่ดีครับผมไม่ถามว่าลดเท่าไหร่ผมถามเพิ่มเท่าไหร่ดีครับในส่วนของดีลล่า Cross นะครับราคาเป็นดังนี้ครับ FM, กราฟิก่ได oh ah, ้ินะครับท MM ุกฟีเจอร์ที่เราให้นะครับไม่ได้ขึ้นหลนะครับราคาเดิมนะครับมีฟีเจอร์ใหม่แต่ราคาเดิมทีนี้นะครับผมขอเชนอที่นัครับผมไม่ได้โป้ล สุดความหมายชีวิตคนนึงบอกมือที่ล้อเปอนนนออ็นคนเดียวอ่ะไม่เที่ยวเกียวกันิเดีย,ดดยชีวิตมีความหมายมากขึ้น,นมืวยควุณคนผม นะครับพบบรอครัวดีครับท่านเช้ยร์ด้วยดีครับท่านเชียร์นี่สวัสดีครับน่ารักมากเลยนะครับโอ้โหประหม่ามากนะครับผมว่าครอบครัวยุคใหม่และรถนี้ฟังก์ชันครบครันเหมือนกัครอบครัวนี้ครบเครื่องจริงๆนะครับเอาละเดี๋ยวขออนุญาตนะครับให้ผู้บริหารที่มาถ่ายภาพพร้อมกันกับพรีเซนเตอร์ของเรานะครับครอบครัวที่น่ารักน่าชังแบบนี้นะครับ บริษัทกับนี่คือโนเรกิยามาชิตะนะครับประธานออฟตูรินาบอเตอร์อะไรอยางเงียนะครับคือถ่ายภาพพร้อมกันนเบอราเป็นทีนะครับคน้องจฉุนทอนคุณนัทธรครับสีนิเวศ์เรนเชิญนะครับถ่ายภาพพร้อมกันในเซสชั่นแรกกันก่อนนะครับ โอ้โหคือฮาเลยนะครับฟังกชันครบพันจริงๆนะครับแล้วก็ราคานี่โดนใจนผมไม่เคยเห็นพี่น้องสื่อมวลชนออกเสียงคือหาได้ขนาดนี้มาก่อนฟังกชันครบแต่ราคาเดิมร,ราคาตัดล้านครับครบพันาจากโตโตยต้าน,นะครับในกินนิวโคลาโคสสุดๆจริงๆครับวันนี้น่าจะได้ใจของคนพี่ ต้องการความสมบูรณ์แบบนะครับกับราคาที่แม่วันนี้ต้องบอกว่าจับต้องได้ง่ายเหลือเกินะฮะในช็อปแรกนะครับเพื่อนๆขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก็มีไลฟ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับที่เดินทางมาให้เกียรติับการเปิด